ไม่ไพศาล
ที่อุ่นใจ หาจะไปให้หนาวใหญ่กัน
มีคนเขาคอยอยู่ ที่เดียวโจ รำพัน
ที่เพียงจอมขวัญทุกวันเรื่อยมาหวาน
หวาน
ใจ
ใจ
หวาน
คนใจ คนน้ำพริกต้มผักโบราณเธอจึงไม่ลา
ก็ ครับเมื่อ ตักบาตรเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมา
พวงดวงตาหวานจริงยิ่งกว่า
จิบกาแฟโอวัลตินแล้วก็วันนี้มี
หวานใดใจเจ้ายัง
ขนมกุ้ยช่าย แล้วก็กล้วยบวชชีนะครับซึ่งท่านผู้มีเกียรตินั้นได้นำมา
ถ้าเชื่อคำคุณ เดี๋ยวจะต้องช้ำตรม
นะรับรอง ท่าน ทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกุ้ยช่ายก็เป็นร้านที่ดังในสุพรรณบุรี
ลมปากนี้เคยพร่ำ รัก จริง
นะครับส่วนขนมบวชชีก็เจ้าเก่านะครับ
ใจ มัน
มันจะให้พี่สาบานกิ่งไหนยอม
ผู้พันเทิดศักดิ์นะฮะแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมา ฟังเพลงวันนี้คุณอานนท์รักผลไม่ได้มาพูด
อย่าหลอก
ไม่
ประชาสัมพันธ์เพราะว่าต้องพายเรือ
จริง
จริงใจ
พายเรือเองช่วยกันชิมนะให้สมกับศรัทธาของผู้ที่นำมานะ
วันใด ฉันลืมคำที่กล่าวมา
ช่วยรับรองแขกทุกท่านคือแขกที่มาร่วม
ขอให้ฟ้าผ่าตาย
นาวาภิกขาจารย์สืบสาน ตำนาน การตักบาตรทางน้ำของสุพรรณบุรีนะฮะ
แรงเหลือเป็นเก้า
ขอเพื่อเราจะรักกันไม่นาน
วันใดฉันลืมคำที่กล่าวมาขอให้ฟ้าผ่าตาย
รางวัลที่สาบานให้
ชื่นใจก็ให้หอมปรางพุ่มพวง หวาน
หวาน
ใจ
ใจ
ของ
ของ
พี่
พี่ เดี๋ยวนี้คงไม่มี วางกายเป็นเหมือนยา คนใจ คนน้ำพริกต้มผักโบราณเธอจึงไม่ลา
โอ้พุ่มพวงดวงตาหวานจริงยิ่งกว่าหวานใใจเจ้าจำ
ถ้าเชื่อคำของเดี๋ยวจะต้องช้ำตรมรถป่านนี้เคยพร่ำรัก
รัก
จริง
จริง
ใจ
ใจ
มัน
มันจะให้พี่สาบานที่ไหนยอมทำ
อย่าหลอก
ไม่หลอก
จริงจริง
จริงจริง
พนมมือ
พนมมือ
ตามคำ
ตามคำ
หญิง
หญิง
ใด
ใด
ไม่
ไม่
เกี่ยว
เกี่ยว
รัก
รัก
เดียว
เดียว
จน
จน
ตาย
ตาย
วันใดฉันลืมคำที่กล่าวมา ขอให้ฟ้าผ่าตาย
รุนแรงเหลือเกินเจ้า
ขอเพื่อเราจะรักกันไม่นาน
วันใดฉันลืมคำที่กล่าวมาขอให้ฟ้าผ่าตาย
รางวัลที่สาบานไว้
ชื่นใจขอให้หอมปรางพุ่มพวง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตบมือให้กำลังใจนะครับลำดับต่อไปทางวงขอนำเสนอในเพลง ชื่อเพลงรักจริงนะครับอันนี้เป็นทำนองมาจากเพลงไทยเดิมนะครับตะลุงโป่งนะครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญครับ
มาทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ชื่ออะไรนะใจพี่ชื่อคงมีชั่วคืน กับคงชื่นใจ
รักน้องจริงนะไม่จืดจาง ไม่ร้างห่างชน
เที่ยวที่ไปมีหมายหวัง เข้าไป ให้ห่างน้องได้
แล้วตอนนี้ วงกองยาวนะครับได้มา
รักจริงไม่เล่น
ร่วมแจมกับวงดนตรีไทย
หอมปรางลม
จะไม่ได้
อันไหนจะดัง
เรา
มาจากไหนท่านก็ฟังเอานะครับ
เจ้าขวัญตา
แล้วก็เรียนเชิญท่านที่ตักบาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นคนที่เขา รักจริ
มากินกาแฟโอวัลตินไข่ลวก
ง กว่า
ปลาท่องโก
ที่รัก
กุ้ยช่ายแล้วก็
ใจ
บวชชีนะครับกล้วยบวชชีนะครับแล้วก็ฟังดนตรีไทย ตอนนี้ประชันกับวงกองยาว
ใจและกายแน่
นะครับ นะอยู่ตรงหน้า
เอ่ ย
สวนกล้วยแห่งนี้
แม่ หญิงที่รัก
นะ กองยาวก็เป็นการสนุกสนานของชาวบ้าน
นาง
ของไทยเรานะครับเกิดส่วนกองยาวนี่
ลมจากรัก
ถือว่าเป็นศิลปะประจำภาคกลาง
อะไรนะใจ
เป็นศิลปินพื้นบ้านนะส่วนดนตรีไทยเนี่ยก็ยกระดับขึ้นมาถึงราชสำนักนะครับทั้งสองอย่าง
คงเดียวชั่ว กับคมคืนใจ
มารวมกันตรงนี้ที่สวนกล้วยนะครับ
รักน้องจริงนะไม่จืดจาง ไม่ร้างห่างโช
นะท่าน ที่ตักบาตรแล้วนะครับก็เรียนเชิญที่
ใหม่ใหม่
ตรงโอท็อปนี่นะฮะ
คงทิ้งให้น้องตรมนอนน้ำตาระทมตกใน
จะกอดนางไม่ไปไหน
อย่าเมื่อไว้ไม่มีหวัง ให้ไปให้ห่างน้องได้
รักเธอจริง
รักจริงหรือเล่น
หอมปรางในลม
เห็นจะไม่ได้
โปรดใส่ไว้ให้เธอนะเจ้าขวัญตา
คนที่เขารักจริง ดี กว่า
พี่รักยิ่งกว่าใคร
แม้ว่าพี่รักจริง คงได้ ใจ ใจแน่เอ่ย
ครับขอบคุณครับ ครับลำดับต่อไปทางวงรำถวายเพลงที่นำโดยท่านอาจารย์จิราพรเลิศพงศ์นะครับเพลงช่วงรักนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงนี้นำมาจากเพลงไทยดอนเฉลิมไทยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญครับ
น้อง
ที่จะหนาว
มัน น้องลมจงหา
ที่ดังไฟฟ้า
อับอายมันเธอ
ถึงเจ้าตรงนั่งหวงเรือ
เออกลัวลมไม่เบื่อละอา
เธอไม่ สัญญาไม่รุ่งวันตาพี่พาน้องไป
และเธอสู่เขา สายน้ำ กว้างใหญ่
ถึงตาเวียนว่าย
ถึงตาเวียนว่าย
คลื่นใหญ่
ไม่มี
ลองดูให้ดีที่คลื่นคลื่น
ถ้าน้องเป็นดังฟ้า
ที่จะเป็นสายธาราใส
ยามมีคลื่น
ไหลลายพาคลื่น
จะไป
หา
ละลายได
คณะผู้
้
สวดมนต์ถวายพระพร
คลื่น
คลื่นใจ
นะฮะ
ข้างไกล
เถิดไป
กำลังให้อาหารปลาอยู่
ข้างไกล
เจ็บ
เรียกว่าทำบุญแล้วก็ทำทาน
ตัวน้องโดดน้ำหาย
ครับ
เดี๋ยวเท
หลังจากนั้นก็ขออนุญาตเชิญ
จนตาย
มารับประทาน อาหารนะครับ
เทจนสุขใจ
ของโอท็อปนะฮะซึ่งมีผู้ศรัทธา
ที่ว่ายน้ำเป็น
นำมา แบ่งปันนะครับถือว่าเป็น
เอาพี่ ห่วง
ใช่
อาหารที่อร่อยของสุพรรณนะฮะเช่นกุ้ยช่ายแล้วก็
หลอก
ขนมบวชชีครับ
ห่วงใย